อันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ อันนี้ไม่ได้มีไว้ให้แช่นะ ของเขา โอ้โห นี่ดู เดือดเดือดปุดปุด นะครับ น่า น่าจะบ่อนี้น่าจะไหลลงไป ลงไปที่บ่อ บ่อเก็บ แล้วก็ส่งไปที่ อ่า ห้องอาบน้ำนะ
สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่บ่อน้ำร้อน บ้านห้วย นัก ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ใช่สิ เพราะเรามาถึงที่แล้ว บ่อน้ำร้อนบ้านห้วยนักนะคะ อยู่ที่จังหวัดตากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาติดต่อก่อนนะคะ ต่อแช่น้ำร้อนยังไงคะ คะ
กี่คนครับ
ฮะ
กี่คนครับผม
อีกสองคนค่ะ
สี่คนเหรอครับรวม
สองคน
สองค่ะมีสอง
สองคน
<laughs> มีราคายังไงบ้างคะ
ห้องห้องเล็กกว้างกี่ห้องครับ
ห้องเบอร์สาม <laughs> ค่าแช่ คนละสี่สิบบาท ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดห้องอยู่ เขาบอกว่าที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ อ่า ก็คือ อันนี้จะเป็นส่วนของ บ่อน้ำร้อน แล้วก็จะมีเป็นห้องส่วนตัวนะคะ มี หลายห้องเลย แล้วก็ มีบ้านพักให้ด้วยนะคะ คืนละห้าร้อยบาท สำหรับใครที่อยากจะนอนที่นี่นะ เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดห้องพักก่อน แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ ไปค่ะ โอ้ ที่นี่เขาไม่มีต้มไข่นะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
กำลังเดือดเลยเนี่ย ตอนนั้นเราไปที่ไหนกันนะ
น่า หืม
โป่งเดือดป่าแป๋ อันนั้นเขาก็จะมีแบบแช่เท้าฟรี
อ่า
ใช่ไหม เป็นบ่อกลางแจ้ง แล้วก็มีแบบ ขึ้นไปต้มไข่ อ่า
บ่อ บ่อนี้น่า น่าจะไหลลงแล้วก็ลงไปบ่อพัก แล้วก็ถูกสูบไปในบ่อน้ำพุร้อนใช่ป่ะ
จังหวัดตากเราก็เคยพาเพื่อนๆไปที่เขาเรียกบ่อน้ำร้อน บ้านแม่กาสา อโลคายาบ้านกาบ้านกาสานะ ตามไปดูได้ อันนั้นก็น่าเที่ยวนะคะ แต่ทางก็จะเข้าไปไกลนิดนึง แต่เข้าไปแล้วมันจะเป็นเหมือนถังไม้โอ๊กแช่ส่วนตัว ได้บรรยากาศไปอีกหนึ่งรูปแบบ
ถังส่วนตัวแต่ไม่ใช่บ่อส่วน แต่ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัว
เป็นถังอันนั้นเป็นถัง อันนั้นก็แล้วแต่เหมือนประมาณว่า แล้วแต่เราจะบริจาคมันจำไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
เออ แต่แบบ วันที่เราไปเนี่ยคือแบบไม่มีใครเลยแล้วก็แบบโอ้โหเต็มที่เลยสบาย เป็นห้อง อ๋อได้เหรอะคะ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะ <laughs> กลัวกลัวมีใครเขาจองอยู่
ตอนนี้เขายังไม่เข้าไปค่ะ
อ๋อ นี่ อันนี้เป็นห้องขนาดใหญ่เลย มีที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็มีห้องที่เป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นสระเหมือนสระว่ายน้ำเลย นี่นะคะ อันนี้สำหรับหลายคนนะ เหมือนแบบโอ้โหสระว่ายน้ำส่วนตัว เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของห้องของเรานะคะ ของเราได้ห้องเบอร์สาม เป็นห้องขนาดสองคนนะคะ นี่ค่ะ ห้องเบอร์สาม โอเค ห้องเบอร์สามนะของเรา ทำไมคะ ห้องแช่เล็ก อันนี้ห้องเบอร์สาม เอ๊ะ งวดนี้รู้สึกมันจะมาแต่สามแต่สามแต่สามนะ ทำไมหรอ นี่ โอ้โห อันนี้เป็นห้องขนาดเล็กนะคะ เป็นชาวไว้ด้านนอก นี่ อันนี้นะคะ เป็นไงนะคะ เดี๋ยวหญิงพิชขอตัว เอ่อ แช่น้ำพุร้อนก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกตึงมากๆเลย ตั้งแต่นั่งรถมาขนาดไม่ใช่คนขับนะคะ โอเค ลุยกันแล้วนะคะ
เขาต้องปิดหน้าต่างนี่นิดนึง
แช่น้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะ เป็นน้ำแร่ ที่บ้านห้วยนัก ก็รู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็โอ้ยดีขึ้นมากเลย เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไปที่อื่นต่ออีกนะคะ ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะนอนที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเจริญแหละ แต่ว่าคนมันเยอะ แล้วก็ด้วยพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้กางเต็นท์หลังคารถก็เลยจะลองเปลี่ยนไปที่อื่นดูนะคะ เดี๋ยวตามหญิงพิชไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ห้องแช่เล็ก
ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ
<laughs> อันนี้ห้องอะไรคะ ห้องใหญ่มากเลย
ห้องพัก
อ้าวเหรอ เฮ้ย จริงเหรอคะ
จริงน่าจะเป็นห้องพัก
นี่เป็นห้องพักเหรอ โอ้ ที่นี่ส้มโอ ส้มโอ บ้านช่องแคบ อ่า เป็นของขึ้นชื่อของตรงนี้เลยนะคะ ก็ ราคาถูกมากด้วย ลูกละยี่สิบบาท ลูกละสิบบาท ถ้าใครมาก็อุดหนุนเขาได้นะคะ เออ อ๋อ นี่เป็นห้องพัก นี่ มีเป็นห้องห้อง อ้าว แล้วเราไปทางไหนคะเนี่ย <chuckles> นี่นะคะ เป็นห้องพักนะ ดู ใครมาแช่น้ำพุร้อน อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ น้ำแร่ก็จะมานอนพักที่นี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็พอน้ำร้อนแช่น้ำแร่น้ำร้อนที่นี่เสร็จนะคะ ก็ไปต่อที่น้ำตกพาเจริญ ก็จะได้ทุกอย่างครบครันเลยนะคะ อี พี นี้นะคะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ